สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกซาแนวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายเก้าแปดแจ็คพอตเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องเอ้ยก็มาอยู่กับยูทใหม่ค่ายใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะอ่ะครับผมก็มาเล่นอันแม่ยิงเกลือเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะนำเลยละกันนะครับผมนะ เอาอันดับแรกก็สวัสดีย้ำเศร้านะครับเนาะก็บ่ได้มาหลายมือเลยละกันนะครับอ่ะทุนสองหมื่นนะครับหลังจากที่ไปเจ๊งอันแมวเป้ามานะครับ อ่ะจัดโบนัสเลยละกันนะครับผมนะ ห้าพันลุยเลยครับพี่น้องเลย นะ อย่าไปสโลดีกับมัน โอ้ยเจ๊งมาสองคลิปแล้วครับพี่น้องเอ้ยถ้าเจ๊งคลิปนี้ก็สวยเติบแล้วครับผม คนเหนียงมาสวยขนาดนี้วะ <laughs> มาปุ๊บก็สวยปั๊บเลยนะครับผมเบิ่งมัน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 เออมาขอบัวจักหน่อยเนี่ย เออมาไหลต่อเนี่ยยาวๆไปโอ้โห <coughs> อันแม่ยิงเกลือนะครับช่วงนี้นางเซาเกลือหรือยังเฮ้ยดอกนี้ก็เอฟก็ครับผมอุ้ยสวยว่ะ ปักเข้าไปเฮ้ยม่วงสองเฮ้ยเรียบร้อยก็เอฟก็ครับผมเฮ้ยแตกเว้ยเฮ้ยไม่ก็เอฟก็ครับผมเอาไหลยาวๆไหลยาวๆเรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แหลกเลยนะครับ เอาบัตรนี่ก็ซูเปอร์กับข้าวครับกับข้าวสวย เฮ้ยมันแตกเว้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เสียไปหกหมื่นแล้วนะครับเช้านี้ อภินิหารยุทธใหม่จัดหนักๆจัดเน้นๆมาอีกเนี่ยมาอีกเนี่ย บักก็ไว้นะครับติดต่อพี่เตียนไม่เอ่ย อ่ะโอเคนะครับผม เปิดเลขแหกมันนะครับจบไปที่หมื่นสี่นะครับก็ถือว่า ได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย ซ้ำซ้ำซ้ำอีกห้าพันไปครับผม เชิงดีเชิงดีนะครับผม <laughs> ลองเบิงลองเบิง <laughs> มา อภินิหารยุทธใหม่ครับผม หมายแรกแตกไปแล้วนะครับหมายที่สองว่ายังไงนะครับผมนะเดี๋ยวดูกัน สวย มาต่อเนื่องเน้นๆเลยบอกเลยไอ้ก็สิครับผมนายเขียวเน้นๆเรียบร้อยครับผมรางวัลเบิ่มๆ เอ้ารางวัลก้อนทัวนะครับมา ให้มาได้ทั้งสี่เมียนะครับผมเออมันค่อยนาเรียนเนี้ยอันไม่ยิงคนปลาเมีย สวยไหวแตกเนียนๆครับพี่น้องขบูต่อเนื่องมาดอเลยก็ไอ้ก็สิครับผมมีไหมเอ่ย อ้าว มาเรื่อยๆครับผมไหลต่อเนื่องเน้นๆไหลต่อเนื่องเน้นๆแบบเต็มเครื่องเต็มเครื่อง ไอ้คูณสิบสี่ใช้งานเนี่ยเฮ้ย เอา เอาเอาเอาอย่าบอกว่าเป็นซุ้ม <laughs> เฮ้ย เรียบร้อยนะครับผม เกลือนะครับผมไม้ที่สองเกลือนะครับขาดทุนไปเก้าร้อยกว่าเนาะอ่ะ ขอขยับที่ bet สี่ร้อยเลยแล้วกันนะครับเทอร์โบมา แปดสิบรอบไปครับผมวัดกันที่ bet สี่ร้อยเลยแล้วกันนะครับ แตกก็แตกนะครับไม่แตกก็เกลือนะครับผมนะ แต่ข่อยโดนมาสองคลิปแล้วครับพี่น้องเอ้ย เศร้านี่ อ่าเล่นได้เล่นเสียลงให้เบิ้งเบิร์ดนะครับผมนะ บ่ได้คัดคลิปแตกลงให้เบิ้งแล้วเด้อนะครับผม ภาคก็ภาคสดๆไปเลยนะครับเล่นสดๆไปเลยนะครับผมนะ คลิปไฮไลท์ไม่มีแล้วนะครับอืม ถ้าอยากดูคลิปไฮไลท์ก็คลิปเก่าๆได้เลยนะครับผมนะ อันนี้คลิปเล่นสดครับผมเอ้ยหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงนะไอ้ตัวก็ไอ้ก็สิครับผมเน้นๆไปเข้าไปหน้าแดงเน้นๆ เรียบร้อยนะครับแตกนอกเน้นๆหวานเจี๊ยบไปที่หมื่นเจ็ดเลยนะครับผมนะกับข้าวครับกับข้าวเลยครับผม เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยไม่ยิงคนป่ามาครับพี่น้องมือเนี่ย มาครับมาครับถ้าเป็นซุ้งนี่มาครับ ถ้าเบิ้งลวดมาครับมาครับ มาครับมาครับ <laughs> เอามา ถ้ามาก็มามาให้สุดมาให้สุดอย่างสันละนะเอา มาให้สุดแบบนั้นเลยนะครับผม เอามันคักๆเอามันเน้นๆเออมาขบวนตอนนี้เน้นๆ สวย มาบึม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  เฮ้ยแต่ว่านางน่าจะเซาเกลือเออเนี่ยเห็นผม น่าจะเซาเกลือแล้วนะครับผมนะ สงสัยนางจะอาบน้ำแล้วนะครับเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับหัวใจเต้นตุบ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  ทุบทุบไม่มานะครับผม ขอโบนัสรอบเดียวมาเบ็ดสี่ร้อยนี่มา แตกจริงไม่แตกจริงเดี๋ยวรู้เลยนะครับผม เออมา ขอโบนัสเบ็ดสี่ร้อยถ้าแตกก็แตกเลยนะครับไม่แตกก็คือพอนะครับผม ขอรอบเดียวขอรอบเดียว ขอดอกเดียว นางไอ้ไอ้ขอดอกเดียวนิ่นๆเลยเออมา <laughs> ก็ช่วงนี้ก็มามือหนึ่งหายสองสามมือหมดแล้วครับพี่น้องครับได้กินเหล้า <laughs> กินหลายจะดีแล้วครับผมไข่อึ้งลึงนะครับผมตอนนี้ โอ้ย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 คือดูดเงาเทียนวะ ปาทู ปาด อะ เอา มา อีกแปดสิบรอบไปครับผม ขอโบนัสรอบเดียวนี่ไหม สิได้เล่นบ่เนี่ย ถ้ามาทรงนี้นะครับจาก จากที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะนะครับผมนะ ถ้ามาทรงนี้นะครับ มีสิทธิ์เข้าโบนัสนะครับ แต่เข้าโบนัส bet สี่ร้อยนี่มีโอกาสแตกด้วยนะครับผมนะถ้ามาทรงนี้ แต่ตอนนี้มันดูดผมรัวๆดูดผมเน้นๆเลยนะครับผม มุมแรงอีกบ่นอกข่อยก็ได้เนาะ มันจะเป็นมันจะเป็นรายการสี่ห้าหกโชว์เจ๊งแล้วนะครับ อืม รายการโชว์เจ๊งโอ้โห ไปแตกให้อ้ายแน่น้องเอ้ย แตกให้อ้ายแน่น้องเอ้ย บ่แม่นหายไปสองสามมื้อกลับมาก็ยังเกลือเหมือนเดิมเออมาเอาให้ค่อยเนี่ย เออหน้าแดงเน้นๆครับผม สวย บทต่อเนื่องมา อืม มุมแรงอีกบ่เนาะข่อยนี่เนาะ เออโอ้ยขออภัยนะครับ โอ้อะไรครับเนี่ยมันทำไมมันแบบ คือให้อ้ายถ่าโดนแท้โบนัสเนี่ย บ่แม่นมันมันเอา scatter ขอไปดึกถิ่มขอปลาแล้วบอกพี่น้องเออมาจมแล้วก็เขาเนี่ยทอ ในที่สุดก็มาจนได้นะครับโบนัส bet สี่ร้อยของเฮานะครับมา แตกแท้แตกแท้ ลองเบิงลองเบิงลองเบิง ลองเบิงลองเบิง เอาละเอาละเอาละตื่นเต้นตึ๊บตึ๊บหัวใจเต้นตึ๊บตึ๊บ หัวใจเต้นตึ๊บตึ๊บอืม มีแตกมีแตก โบนัสเขายากสิมีแตกพี่น้องเอ้ย เฮ้ย วาย เฮ้ย เฮ้ยจะบอกนะว่าจบหกร้อย โทษแม่มึงเอ้ย เบียดสี่ร้อยเด้อหัวหน้า เบิ่งมันจบไปก่อยดูบ่แม่นหกแสนสี่เด้อ หกร้อยสี่สิบ โอ้ย ปาด เกลือแบบนี้ขอเอิ้นว่าเกลือบ่ฟังฟ้าฟังหมอกเด้พี่น้องเอ้ย เกลือแบบบ่เอาไผเลยตัวนี้แม่ ปาด เอาอภินิหารยุทธใหม่นะแสดงฤทธิ์นี่แม่ เออเอามา ต่อเนื่องเน้นๆด่าฟ้าสวยอีกครับผม ลือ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  เออเอารอบสองพี่น้องเอ้ย แก้มือใหม่ด้วย เอา แตกเนี่ย แตกเนี่ยแตกเนี่ย สวย ไว้แตกไว้แตกไว้แตก แตกอือหือ เฮ้ย สวย เอาโบตอนเนื่องไหม โอ้โห มันแตกปอปอไปเปียเถอะเนาะ เขียวหนึ่งเขียวหนึ่งเขียวหนึ่ง เยอะพี่ดอกเลย ว่าแตกว่ะ จบไปที่หกพันหกนะครับ ว่าแตก เอาไงวะ สิไปตัวหรือสิพอทำนี่วะเบื้องจากสถานการณ์ <laughs> สิไปตัวหรือสิพอตอนนี้ โอ้ยตายแล้ว โอ้ อะมา หนึ่งพันรอบครับผมไปบาทที่นี่ ปาดเข่าโบนัสสองรอบ ข่อยนึกว่าข่อยสิได้ออกไปเป็นเสียแล้วที่ว่า ว่าแตกนะครับ อภินิหารยุทธใหม่ไม่แตกนะ <laughs> ว่าแตก <laughs> พูดละลื้อๆๆๆๆพูดละเสียงมันไหลพี่น้องเลย โอ้ยขี้ลายโพดแม่ยิงคนปลาข่อย อันแม่ยิงเกลือ เรียกว่าจุกๆเลยนะครับผมนะ เจอแบบนี้เนี่ยจุกๆเลยนะครับผม เออลูกสิข่อยหนีซะกัน ข่อยหนีจะได้ทุนคืนสักก็ดีเนาะ อันนี้ปันไปปันมาหลุดเจ็ดพันละครับพี่น้องเอ้ย หัวใจเต้นตุ๊บๆต่อมๆแล้วนะครับผมนะ จีเจงมาเนาะจีเจงมาเนาะนะครับ ไม่น่ารอดว่ะ เฮ้ยตามใจไว้เลยเรียบร้อยหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับผมเอาอีกแล้ว เอาจงไว้อย่างสองร้อยเดี๋ยวเอานั่นเรียบร้อยดีครับผม อภินิหารหลวงปู่โดเรมอนอย่างก็ซอยบ่ได้นะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมนะเช้านี้นะครับสามคลิปเสียเบิดเลยนะครับผมนะโดนไปแปดหมื่นแล้วนะครับผมหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับผมยังไม่มีคลิปไหนแตกเลยนะครับผมนะ ไปครับผมไปต่อที่ช่อง วี สอง นะครับผมนะป้ายป้ายป้ายเบิดดากแล้วก็คามุย